ปุ๊กลุกครับ
ปุ๊กลุก
ปุ๊กลุกครับ
พี่ปุ๊ก
จริงๆแล้วผมเชื่อว่าเขาจะปฏิเสธแต่ว่าพอดีว่าวันนี้กล้องไปถ่ายเขาไปได้แล้วครับตอนที่เขาแอบกินเคบับ
กินปะ
ดีไหมครับ
เวลาว่างก็คือจะกินบ้างครับจะกินของที่มีประโยชน์ทั้งนั้นครับ
เป็นคน enjoy กับการกินจริงๆกับพี่โน่เขาก็กินก็กินพร้อมกันนั่นแหละแหม
สามจานก็มีครับ
จ้าจ๋าค่ะ
พี่ปุ๊กเหมือนกันเฮ้ยกับพี่จ๋าด้วยสองคนได้ไหม
โตโน่ครับ
โตโน่พี่เองยอมรับ
อดหุ่นแซ่บๆโตโน่ครับ
พี่โน่ฮะ
น้องสาวค่ะสุริค่ะ
เมื่อก่อนอ่ะอาจจะเป็นเราแต่ตอนนี้เราต้องยอมแม่เมย์
อ้วนหุ่นเหรอนี่ไง
ปุ๊กครับ
นี่ไง
อะไรเนี่ย
พี่โน่หุ่นดีมากเลยค่ะ
ปุ๊กลุกครับปุ๊กลุกชอบอวดหุ่น
ชอบอวดหุ่น
ในตัวจริงเขาเนี่ยเขาอาจจะเหมือนกับไม่ไม่อวดครับแต่ว่าในอินสตาแกรมเขาใช่ครับ
สุรี่ครับ
พี่จ๋าครับ
ผมว่าเขาปุ๊กลุกนะครับ
หนูเหรอ
ใช่ครับหลายครั้งครับที่แบบระหว่างรอเข้าซีนครับผมจะเห็นปุ๊กลุกหลับก็มีครับที่ปุ๊กลุกหลับหลับในฉากเลยก็มี
มันง่วงมันง่วงช่วงนั้นมันเป็นแบบช่วงเปิดกล้องแรกๆค่ะเราก็จะแบบเคยชินกับการตื่นสายอะไรเงี้ย
ตัวเอง
จ้าจ๋าค่ะระหว่างที่เขาถ่ายแล้วย้ายซีนก็หลับหลับเลยหลับสนิทด้วยค่ะ
ไม่เคยเห็นใครหลับเลยไม่เคยเห็นใครหลับเลย
พี่จ๋าฮะ
จ้าจ๋า
โอ้พี่เมย์พิชญ์นาฏ
โตโน่ครับ
หนูปะ
เออก็น่าจะ
สวัสดีค่ะอย่างเงี้ยหรอตอนเช้าอ่ะ
ใช่ใช่ปุ๊กลุกเลยเป็นคนแบบพูดเยอะครับเป็นคนพูดเยอะพูดเก่งฮะ
คือหนูอะรู้สึกว่าพี่โน่อะเขาแบบเขาชอบเสียงหนูหนูก็จะแบบพูดให้เขาได้ยินบ่อยๆอะไรเงี้ยแบบเออแบบพี่โน่เป็นยังไงแบบพี่โน่จะบอกว่าเออไม่มีปุ๊กแล้วแบบพี่อยากแบบเอออยากเจอนะไม่เจอหลายคิวเลยคิดถึงนะอะไรเงี้ยไม่ได้ยินเสียงเลยอะไรเงี้ยคิดถึงเสียงน้องนะ
วิวาห์ฟ้าแลบนะครับเป็นละครอีกรูปแบบหนึ่งเป็นรสชาติใหม่ๆที่ช่องวันยังไม่เคยมีนะครับเรื่องราวของครอบครัวครอบครัวหนึ่งกับความรักที่มันจะเป็นไปได้ไหม
มีทั้ง comedy มีดราม่า
ต้องมาลุ้นกันนะคะว่าเมย์เนี่ยจะชนะปุ๊กลุกหรือเปล่า
ฉากเข้าพระเข้านางไม่ว่าจะเป็นฉากว่าการงอนกันหรือแม้กระทั่งฉากรักกันอะคือรู้สึกว่าคนดูน่าจะชอบวิวาห์ฟ้าแลบค่ะ
ครับ